ล่าสุดเห็นเพิ่งไปเรียนขี่ม้ามาเป็นยังไงบ้าง
ครับ <chuckles> จริงๆเป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้เรียนขี่ม้าได้ขี่ม้าจริงๆเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างถนัด
อันนี้พูดจริง
<laughs> ไม่จริงล้อเล่นครับก็สนุกดีรู้สึกว่าจริงๆตอนแรกเราคิดว่ามันไม่เหนื่อยมันไม่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ไปขี่น้องจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โฮมันเร็วเหมือนกันเนาะแล้วก็มันเหมือนแบบต้องทรงตัวให้ดีๆเพราะแบบมันค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะเริ่ม
ใช่
ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับก็ส่งเรียนไม่ว่าจะเป็นแบบเรียนฟันดาบเรียนขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนักแสดงท่านอื่นก็มีโอกาสที่ไปเรียนเหมือนกันนะครับ
วินต้องมีเรียนอะไรเพิ่มอีกไหมนอกจากฝันดาบขี่ม้าและอย่างภาษาเหนือหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเรียนไหม
ตอนนี้ยังมี2อย่างที่เขาระบุมาว่าต้องเรียนนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใกล้ๆอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ใช่
แล้วพอขี่ม้าครั้งแรกเป็นยังไงบ้างแบบเหมือนว่ารอบต่อๆไปคิดว่าน่าจะแบบดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับผมว่าเราเป็นคนที่ชอบทำ activity อยู่แล้วด้วยครับมันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่แบบ get เร็วเวลาเรียนรู้อะไรพวกแบบเกี่ยวกับกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเร็วอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าครั้งครั้งหน้าครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อย
แฟนๆถามฝากถามมาว่า
ๆครับ
ฮาโลวีนนี้จะได้เห็นวิน
ครับ
ภาพเซ็ตออกมาไหมอะไรอ
เป็นชุดแฟนซี
<laughs>
ย่างเงี้ยเออ
นั่นน่ะสิถ้าเกิดว่า Halloween ปีนี้ควร เป็นอะไรดีล่ะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูใช่เดี๋ยวรอดูดีกว่าถ้าว่างอาจจะทำเล่นๆเดี๋ยวรอดู
เปิดโหวต ให้แฟนๆ
ได้เดี๋ยวเปิดโหวตนะ
แฟนๆ อยากเห็นวิน เป็นอะไร
แต่งเป็นอะไรใช่ไหมแต่งหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวรอดู ครับ
ก็เห็นว่าบท ภาพยนตร์ซีรีส์เดี๋ยวนี้มันปรับใหม่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าสมมติว่ายังมีบทซีรีส์เดี๋ยวดีๆอยู่อะไรเงี้ยวินยังจะแบบพยายามเล่นซีรีส์บทบาทอะไรเงี้ย
ผมว่าก็แล้วแต่โอกาสแล้วก็แล้วแต่จังหวะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ timing ที่บทนั้นเข้ามาในช่วงไหนด้วยเรามีเวลาทุ่มเทกับบทมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาเราทำไม่ว่าจะเป็น project วายไม่วายอะไรคือเราก็เปิดรับหมดอยู่แล้วครับเราแค่ดู timing ของณช่วงเวลานั้นมากกว่าที่เหมาะสม ใช่ครับ
เห็นวินกับแฟนคลับร่วมกันบริจาคเปิดรับบริจาคน้ำท่วม
ครับ อืมครับใช่ครับ
ค่ะพูดนิดนึงขอบคุณแฟนๆด้วย
ได้ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ร่วมกันบริจาคนะครับช่วยเหลือชาวเชียงรายกันนะครับผมกับบริจาคของน้ำท่วมที่เพิ่งปิดจริงๆเพิ่งปิดไปด้วยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยจริงๆเปิดค่อนข้างเร็วกระชั้นชิดเหมือนกันเพราะว่าเราอยากจะรีบช่วยให้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากครับที่ร่วมกันบริจาค
ถ้ามันปกตินี้วินทำบริจาคอะไรเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้วไปร่วมกับแฟนคลับ
ใช่เป็นประจำอยู่แล้วครับคือจริงๆอย่างปีก่อนๆเนี่ยเราก็เคยมีโอกาสที่บริจาคเลือดด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราพยายามจะทำกิจกรรมที่เราทำเป็นเขาเรียกว่าประจำ ของเราอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมีโอกาสได้มีแฟนๆเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะพาคนที่เรารักเนี่ยไปทำกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วใช่ครับ
ฝากให้กำลังใจ ชาวไทยที่ประสบภัยตอนนี้
ครับผมก็อยากให้กำลังใจทุกคนครับก็จริงๆณตอนนี้ทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่แหละครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็ตามก็พยายามช่วยชาวเชียงรายทุกคนนะครับผมก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมว่าเดี๋ยวมันก็คงเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วครับผมก็ยังไงก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
แอบถามนิดนึงโปรเจกต์ที่ทำกับน้องหมีเนยเห็นปล่อยมาสักพักแล้ว
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็พรุ่งนี้อะครับผมก็ขออนุญาตฝากได้เลยนะครับ <laughs> ครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะมีอิเวนต์กับน้องนะครับผมที่ร้านของผมกับร้านของน้องที่อยู่ติดกันพอดีครับก็มาเจอกัน6โมงเย็นได้เลยนะครับผม
ฝากเลยฝากเลย
พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับเดี๋ยวเจอกัน
มีอะไรเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรคุยเนาะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรคุยเราอุบไว้ก่อนถ้าอยากจะฟังเพิ่มติดตามวันพรุ่งนี้ครับ <laughs>
โอเค เสิร์ชค่ะ
อินเสิร์ตถ่ายรูป